ต้องยอมรับนะคะว่ากระแสการเลือกตั้งนะคะในพื้นที่ของกทมเนี่ยแม้ว่าจะเป็นสนามเล็กแต่ว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะเนื่องจากว่ากระแสของตัวผู้สมัครของพรรคเองเนี่ยพร้อมที่จะสวิงมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะจนทำให้ทุกพรรคการเมืองแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทั้งที่ลงในนามพรรคการเมืองแล้วก็ประกาศลงอิสระนะคะต้องลุ้นกันช็อตต่อช็อตค่ะว่าจะเกิดการพลิกเกมในช่วงโค้งสุดท้ายหรือไม่นะคะสำหรับว่าที่ผู้สมัครที่มีชื่อติดทุกโพลนะคะที่ผ่านมาก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะที่ประกาศตัวอาสาทำงานให้กับคนกรุงเทพก่อนใครเพื่อนค่ะและก็เคยถูกคาดการณ์นะคะว่าคุณชัชชาติเนี่ยแหละค่ะจะแบเบอร์เข้าวินเป็นว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่นะคะแต่ดูเหมือนว่าวันนี้คุณชัชชาติเองเนี่ยกำลังเจอกับโจทย์ใหม่ค่ะที่อาจจะต้องจับตาดูนะคะว่าทุกเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีว่าที่ผู้สมัครหน้าใหม่ทั้งที่สังกัดพรรคการเมืองแล้วก็ประกาศตัวลงอิสระนะคะทยอยเปิดตัวค่ะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ต้องถือว่าน่าสนใจไม่น้อยนะคะนอกจากนี้นะคะโจทย์ยากที่คุณชัชชาติเองเนี่ยอาจจะต้องรับมือนะคะนั่นก็คือปัญหาเรื่องของการตัดฐานคะแนนชิงเสียงคะแนนจากคนกันเองนะคะโดยเฉพาะคุณชัชชาติเองเนี่ยต้องสู้กับอดีตแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะอย่างคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยซึ่งวันนี้เคาะแล้วนะคะว่าส่งผู้พันปุ่นนาวาตรีสิทธาธิวารีค่ะอดีตสสกทมมาลงชิงเก้าอี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าก่อนหน้านี้ภายในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงค่ะจนในที่สุดคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะตัดสินใจลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วไปตั้งพรรคใหม่ในนามพรรคไทยสร้างไทยนะคะจนทำให้วันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยต้องตั้งแม่ทัพหญิงกทมคนใหม่ขึ้นมาคุมเกมนะคะนั่นก็คือคุณพวงเพชรชุนละเอียดค่ะแม้ชัชชาติเองนะคะจะประกาศตัวค่ะลงในนามอิสระแต่หลายคนรู้ดีนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องให้การสนับสนุนนะคะเพื่อทำให้คุณชัชชาติเนี่ยชนะการเลือกตั้งรอบนี้นะคะโดยทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่งว่าที่ผู้สมัครสกเนี่ยลงมาช่วยคุณชัชชาตินะคะบวกกับคุณชัชชาติเองนะคะจะต้องพยายามรักษาคะแนนความนิยมของตัวเองเนี่ยเอาไว้ให้ได้ยาวนานที่สุดนะคะขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์นะคะมีฐานเสียงกทมค่ะที่แข็งแกร่งอยู่ในโซนกรุงเทพด้านตะวันออกค่ะแล้วก็จะไปบวกกับฐานเสียงของสสกทมนะคะอย่างฐานเสียงโซนดอนเมืองค่ะของคุณการุณโหสกุลนะคะวันนี้คุณการุณโหสกุลเนี่ยแม้ว่ายังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแต่คุณการุณประกาศค่ะว่าพร้อมจะไปทำงานกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์และไม่ว่างานนี้นะคะนาวาตรีสิทธาเนี่ยจะชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมหรือไม่นะคะแต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาคือการที่คุณชัชชาติเองนะคะซึ่งยังมีความเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยค่ะจะถูกตัดคะแนนนะคะแล้วก็ยังเป็นการเอาคืนพรรคเพื่อไทยซึ่งวันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะตัดสินใจแล้วค่ะว่าเลือกเดินคนละเส้นทางกับพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ